วิธีการเล่นรีรีข้าวสารนะคะ เริ่ม
อัด
ตอนแรกเลยก็จะให้เป่ายิงฉุบกัน หรือว่าจับไม้สั้นไม้ยาวก็ได้ค่ะ คนแพ้สองคนจะต้องมาเป็นซุ้มเอามือเข้าหากันแล้วก็โน้มตัว หลังจากนั้นคนที่เหลือก็ต่อแถวกันยาวออกไป จากนั้น ก็จะเริ่มร้องเพลงลีลีข้าวสาร จนกว่าจะถึงคำว่าระวังคนข้างหลังเอาไว้ คนที่เป็นซุ้มมือสองคนก็จะนั่งจะเอาซุ้มมือทั้งสองข้างลงไป
หักสองยังวะ
คัดออกคนที่โดนเข้า
กินแต่ล้ำ
อยู่ในซุ้มนั้นก็คัดออกไปทีละคนทีละคนจนกว่าจะหมด เนื้อเพลงมีดังนี้นะคะ ลีลีข้าวสารสองทนานข้าวเปลือกเด็กน้อยตาเหลือก
ตาเหลือก
เลือกท้องใบลาน โคดข้าวใส่จานระวังคนข้างหลังเอาไว้ค่ะ
เย้